กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้กลับมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้ว โดยมาพบพ่อน้องอาตีมื้อนี้กะนั่งอยู่ที่เตาถ่านเนาะพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้น้องอาตีกะสิมากองพื้นเนาะโดย กะมากองช่วง สวยๆเติบแล้วเนาะมื้อนี้กะพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศกะปุ ดีดีเนาะคือฝนสิตก <laughs> โดยเพราะว่าว่านนี่กับน้องอาตีจมเนาะไปหาเห็ดฝนคือบ่ตกเนาะวะ <laughs> โดย แบบป่ายังกะแห้งเนาะใบไม้ใบตอกเพราะว่าฝนบ่ค่อยตกโดย ยามนี้ก็ฮอดยาม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเนาะกะฝนยังบ่ค่อยตกอยู่ น้องอาตีก็สิมากองพื้นมื้อนี้ก็ได้บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยเนาะโดย ก็เรียนอันนี้แล้วแหละแต่ตอนนั้นเรียนค้างพื้นก็บ่ได้ถ่ายเนาะ <laughs> เพราะว่ามัน ย่านบ่ได้ยินเสียงน้องอาตีเพราะว่าย่างไปเอาไม้เนาะโดย ก็สิมากองพื้นแล้วก็ต้นสวยๆก็สิไปหาเห็ดเนาะ เพราะว่าไปหาว่านี่ก็ได้ หลายเติบอยู่แต่ก็ปั้นให้กันเนาะ <laughs> ไปนำกัน สี่คนวานนี่นะมีอุทัยแล้วก็มีหมู่เพิ่นเนาะแล้วก็อ้ายพามีเนาะไปนำกัน ก็พอได้แกงอยู่แต่ก็มื้อนี้ว่าอยากไปอีกเนาะลองไปเบิ่งบางทีสิได้ <laughs> นอตี้ก็สิมาเรียนเตาถ่านเนาะ ตอนอย่างไปก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆเนาะที่แบบบ่ได้ยินเสียงนอตี้ไปได้ดอกเพราะว่าใส่ไมค์ก็บ่ถือแบบมันบ่เข้ากับโทรศัพท์เนาะ แบบว่าใส่แล้วมันบ่ดูดมันก็บ่ได้ยินหยังเลย <laughs> ก็บ่ได้ใส่ไมค์เนาะแบบมีแต่เว้าเสียงแห้งๆหน่อยนึง <laughs> นอตี้ก็แบบ เว้าบ่ค่อยดังปานใดเนาะก็มีเพิ่นท้วงอยู่ว่าบ่ได้ยินเสียงปานใดเนาะก็ต้องขอโทษเพิ่นหลายๆซื้อแล้วมาใหม่แต่โดนๆเลย แบบเอามาลองใส่แต่ก็ แบบมันบ่เข้าอาจจะเป็นบ่ถือกันเนาะ แต่ก็เข้าอยู่ของอ้ายพามีเพิ่นก็ให้อ้ายเพิ่นใส่พี่น้องเอ้ย นอตี้ก็บ่ได้ใส่หยัง <laughs> มีแต่เว้าอันดังๆเนาะจังได้ยิน โดย นอตี้กันเนาะ ก็เตาถ่านเนาะเช้านี้ ได้ซ้ำนี่แบบเลียนค้างมันที่ซื่อ ไม่ก็พูดแหละเนาะทางไอ้ทงตัดหายแต่ต้นโดนพูดแหละย่างอยู่ จังหวัดใต้พูดแหละเนาะไม่ก็เลยแต่โดนเลย <laughs> บรรยากาศดีเนาะพี่น้องไอ้ปุ๊ ใบไผ่ยังกะสูงขึ้นสูงขึ้น ฝนตก 2-3 เถื่อเนาะแต่กะ บัดนี้ก็บ่ตกเลย เฮ็ดก็เน่าเบิดเนาะที่เห็นว่านี่ก็เห็นหลายอยู่เนาะแต่ว่า ไอ้พามีเพิ่นเป็นคนจับกล้องก็บ่ค่อยเห็นปานใดดอก <laughs> มีน้องอาตี้ก็เห็นอยู่พอได้กินอยู่ แบบโตที่น้องอาตี้บ่เห็นอีหยังก็เน่าเบิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน แบบว่าฝนบ่ตกแล้วก็แบบมันอันนั้นหั้นนะ แบบมีแต่หนอนเนาะคนอื่นแบบอยู่ในดอกมาหั้นนะ <laughs> ได้ก็แบบดอกมันบานแล้ว บ่ได้ตัวจูมแบบคือเพิ่นเอาลงในเฟซเนาะ มีแต่ดอกจุ่มๆ <laughs> ก็บ่ค่อยมีพี่น้อง โดย เดี๋ยวน้องราตรีก็สิหาหม่องตั้งกล้องเมี้ยนก่อนเนาะ ฟืนอันนี้ก็สิมาเลียนอันเตาถ่านนี่แหละ เบิ่งก็อาจสิไม้น้อยอาจสิบ่พอเนาะ เพราะว่าไม้น้อยบ่หลาย ก็อาจสิได้เข้าไปตัดตื่ม <laughs> แต่ก็กองไปก่อน นี่ก็คือว่าได้ยินอ้ายพามีเพิ่นว่าอุทัยสิมาหาอีกเนาะ มื้อนี้ก็ได้ <laughs> เพิ่นสิชวนไปหาเห็ดเนาะ น้องราตรีก็เลยเอาโอกาสตอนเช้ามันก็มากองฟืนเนาะ ให้มันแล้ว แล้วก็ตอนสวยๆก็จั่งไปหากิน <laughs> ว่าสิไปจีกสานอีหยังนี่แหละเนาะ คะแนนสิได้ได้ เพราะว่านี่ก็เข้าป่าเลิกแฮงพี่น้องเอ้ย ย้านหลง <laughs> โดย อันแบบว่าเข้าไปแล้วก็มีแต่เครือ มีแต่หยังเนาะ เที่ยวแต่เอิ้นหาอุทัย เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยมาเนาะ ย้านเพิ่นหลงแหละ โดย น้องราตรีก็เว้าหลายเนาะ เดี๋ยวสิไปกองฟืนก่อน <laughs> โดยเนาะ น้องราตรีก็มาตั้งเมี้ยนใกล้ๆนะ จั่งได้ยินเสียงแหน่ อันสิไปหาอันฟืนน้อยอิหยังมาเลียนอยู่เทิงก่อนเนาะ จั่งเอาไม้ใหญ่ใส่ได้ มื้อนี้ก็นุ่งเสื้อขาวมากองฟืนเลยเนาะ แต่ก็ไคแหน่แต่บ่มีไม้ดำ เพราะว่าอันน้องราตรีไปเก็บด้วงหั้นแหละ แล้วบัดนี้นะ แบบมันแตกใส่เสื้ออันนี้แหละ ดำไปเลยเด้ บ่หลอน แล้วก็เลยเฮ็ดเสื้ออันเป็นเสื้อเฮ็ดเวียกเลย ซักก็บ่หลอน เพราะว่าอันมันติดยางไม้อิหยังเนาะ น้องราตรีก็ลงเหมือนนุ่งไปอันตัดฟืนอิหยังแหละ ก็เลยนุ่งเสื้อขาวมามื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวสิไปเอาไม้มาใส่ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ฮ้อนเติบเนาะ เลียนไม้แต่เช้าเติบแหละ เลียนอันค้างนี่นะ เหื่อออกเบิด <laughs> อันนี้ก็เป็นไม้อันที่ว่าเนาะ มันบ่ไหม้พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบค้างมันแต่น้องราตรีกองเตาก่อนพู้นแหละ แบบว่าเป็นขี้เลื่อยเก่านะเนาะ บ่ค่อยไหม้ คือนอตีอันนั้น มีแต่บ่ไหม้ พ่อแม่พี่น้องอาจสิเห็นเนาะ น้องราตรี อันไปถ่ายอันไผปะ ของเอื้อยนางบ่หรือไผเนาะ บ่ค่อยไหม้ เป็นขี้เลื่อยอันเก่าแล้วมันบ่ไหม้ น้องราตรีก็ได้เอาไม้น้อยเลียนก่อน จั่งเอาอันแบบไม้ใหญ่ขึ้น ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซั้นแบบ มันสิบ่ไหม้เพิ่นว่า ดูเนาะ ถ่าน <laughs> ใส่บ่ถืก ไม้น้อยๆ เนาะพี่น้องเอ้ย แบบนี้กะ แบบปัดเคิ่ง แล้วก็เอามาเลียนใส่แบบนี้ แบบถ้าใส่อันเป็นอันนั้นกะมันบ่ได้ ปรับกล้องก็แป๊บนึง เหือนฮอตตี้ก็เริ่มออกมาแล้ว <laughs> แบบบดๆ เนาะ บรรยากาศกะหากว่าฮ้อน แบบอาจจะเป็นนำเฮาเฮ็ดเวียก อาจมันก็เหื่อออก กองถาเผื่ออุทัยมาเนาะพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิมาจักโมงแหละ นี่ ค่ะกับข้าวอยู่เนอนแต่เก่านอนตี้เนาะมักจะเอาแบบเลื่อยเนาะ มาตัดไม้อันนี้ ช่วงอยู่จูดอยู่เตาถ่านเก่าพูดแต่ว่าตอนนี้นะ เลื่อยหักก็เอาผ้าตัดเนาะ แบบทางอัน พ้นเอาเนาะใส่หินอันนั้นก็เข่าอยู่ตัดง่ายขาดกูเลื่อย <laughs> ไวกว่าเลื่อย แบบว่าเขาพ้นใส่หินจะหินอย่างคนอื่น เดี๋ยวน้องตีกับสิไปเอาไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสต็อปหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าน้องตีไปเอาอาจสิบ่ได้ยินเสียง <laughs> โดยเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องตีกะมาแต่คนเอาพื้นแต่พุ่นเนาะมาเมียนอยู่พี่แล้ว เพราะว่าอัน กะใกล้เติบเนาะแบบสิเปิดคลิปมันเลยกะแบบอัน มันบ่ได้ยินเสียงน้องตีเนาะน้องตีก็เลยสต็อกแม่นก่อน <laughs> กะไปเอาไม้อันนี้แหละมาเนาะพี่น้องเอ้ยผู้ เป็นไม้แบบเลียน เตาถ่านอิหยังนี่แหละ <laughs> แบบทาโบเรียน <laughs> โอ้ตีพังเสียงรถเนาะจะคือเสียงรถอุทัยพี่น้องเลยเนาะ กะเดี๋ยวสิเรียนพื้น ถ้าเพิ่นว่ากะจะหน่อยเพิ่นเลยเนาะจังสิไป <laughs> กะอาจสิพอได้อยู่ดอกว่านนี่กะพอได้อยู่ พอได้ปั่นกันแกงเนาะ มื้อนี้กะ นอตีกะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ยายเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องกะเลยแบบมากองพื้นอีหยังก่อนเนาะแบบเฮ็ดเวียกของตัวเอง แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะผู้เพิ่นมากับแม่ตู้เพิ่นได้ <laughs> คือมาแต่เช้าแท้ <laughs> กำลังกองพื้นอยู่พี่น้องเพิ่นมาเลย แบบซี่อย่าห้าวเพิ่นแม่ <laughs> แบบซี่ <laughs> มาหน่อยตีนี่พี่น้องแบบอยู่ใกล้ป่าเนาะก็ดีอยู่ดอกหึยังอยู่เขากองพื้นถ่ะ <laughs> ฮะเออเพิ่นอยู่ในพุ่น
ใกล้ๆกองห่าน
โอ้แม่ตู้เพิ่นเนาะผู้พี่น้องเอ้ยกาอุทัย <laughs> นั่งอยู่พุ่นแหละ โอ้ เพิ่นชวนไปหาเห็ดเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องอาตีกะสิกองพื้นก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ แบบเขาไปหาก่อนตอนแรกอย่าสิมากองใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นย่างเขาเลยเดี๋ยวน้องอาตีกับกองพื้นเนาะแป๊บหนึ่ง เพิ่นหมักเห่าได้พี่น้องเลยเนาะ โดยเนาะ <laughs> กินนี่มาน้องอาตีก็เห่าแห้งๆพี่น้องเอ้ยจนปิดกล้อง โดย <laughs> มาสบายดีพี่น้องไอเด้อเนาะ
สบายดี
โอ้ คนงามพี่น้องเพิ่นมาเลย คือมาแต่เช้าเท่ามื้อนี้
แม่เรามาแต่เช้าแล้วสวยแล้วมันสิฮอด
โอ้เพิ่นลวดติดใจสารวานนี่บ่ <laughs> อ่านกองพื้นก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หากลับมาเรียนอันนี้แหละ กินข้าวเช้าเลยบ่
ยัง
ข่อยคือก้ายังบ่ได้กินซ้ำมีแต่มากองพื้น อึบ กองถ่านกองพื้น
กองถึงแล้วเขาบ่ได้จื้อได้
ฮะ
กองแต่เฮิงแล้วบ่ได้จื้อ
เออ อึบ ไม่ก็อึดเนาะไม่น้อย
ตัวนี้มันบ่มี
นั่งถ่า
เดี๋ยว ใช่ คือจะซื้อเป๊ปซี่
บอกไปซื้อแล้ว
บ่
เห่าเป็นได้มานะ <laughs> เพิ่นเห็นคนมานะพี่น้องเอ้ยเนาะแห้งมาก แต่ว่าก็ดีอยู่ดอกเพื่อนน้องอาตี้ก็ใกล้ป่าอยู่ อึบ แต่ว่าน้องอาตี้เลี้ยงนี่บ่ค่อยรู้บันไดแต่ละโตนะมีแต่ตายเนาะ ยิ้มยิ้มอยู่เลย เลย อึบเอาเลยเลย เลย เออเห็นอยู่เห็นอยู่ <laughs>
เรียนเรียน
เดี๋ยวเรียนเนาะพี่น้องเอ้ย สิบุไปบุป่าอีกมื้อนี้ <laughs> นอตี้กับหมักสุดยอดเลยได้กับป่ากับตรง ได้อยู่บ่ปากว่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะกองพื้นกะ ได้ซ้ำนี่แหละเนาะเรียนเมียนมื้อนี้ มื้ออื่นกองอีก
ใส่ส่ง
<laughs> เนาะเพิ่นถ่าในตู้เพิ่นก็เขาไปหลินน้ำยายพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ได้กินข้าวคือกันเลยมื้อนี้ก็ได้ สิบ่เมื่อยคือว่านี่บ่เนาะ <laughs> มื้อนี้นะเอาน้ำไปกินเด้อมื้อนี้ มีเอามาอยู่บ่
แม่เราเอามา
โอ้เดี๋ยวข่อยสิอันเอาน้ำเย็นข่อยไปดอกเนาะหายแม่นมีอยู่ <laughs> เนาะเบิ่งแน่พี่น้องเหือนะเต็มหนาเลย บรรยากาศบ่ได้คือฝนสิตกเนาะแต่ก็ฮ้อนอยู่
ห่อนและเอา
โดย <laughs> แม่ตู้เพิ่นก็บ่ได้มาจ้าเถื่อเนาะพี่น้องเอ้ยหาก็มามื้อนี้แหละเพิ่นก็บ่มีเวลามาเนาะ
อืม
แบบคาเวียกคาหยังแหละอยู่ใกล้กันก็โดนๆได้มาลิ้นเนาะพี่น้องโดย มื้อนี้ก็สิเข้าไปหาเฮ็ดเนาะได้อีบ่มื้อนี้ <laughs> เห็นอัน บาทงเพิ่นไปหาได้บานี้ว่าก็หลายหนึง
หาเธอละ
เพิ่นไปป่าบรรทัด ได้หลายอยู่ แต่ว่าเฮาอยากเลาะไปทางนั้นก็คือว่าไกลแฮงเนาะ มีแต่ไปป่าแถวป่าเฮาไปนี่แหละ เพิ่นนั่งถามแม่ตู้เพิ่น <laughs> เป็นจังได๋สร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่เฮ็ดเฮือนมื้อนี้
มา
ก็พอดีแหละเฮาเข้าไปหาตอนนี้ก็ประมาณจักโมง
7 โมง
7 โมงพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็พอดีแหละอันพอดีออกมา10 โมงปลายเพิ่นได้ออก <laughs> เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ไอ้สร้างเพิ่นเนาะ นอตีก็เหือแตกเหือแตก <laughs> เหือออก เดี๋ยวก็สิขอโตจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ มาเรียนเตาถ่านนั่นแหละเนาะก็พังเบิ่ง มื้ออันแมลงแล้วยังสิได้กล้องอีกเนาะเข้าไปหาเฮ็ดก่อนบางทีได้แกงตอนเที่ยง สบายดีพ่อแม่พี่น้องไอ้เด้อไทย
สบายดี
โดย <laughs> นอตี้กับสิคอโตจบคลิปไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ สิเข้าไปหาเฮ็ดน้ำเพิ่นนี่แหละเนาะอ้ายพามีก็ไป กองได้ซ้ำนี่ <laughs> เรียนเมียนเนาะ โดยกระพื้นนี่ก็ยังบ่พอเนาะมีแต่ไม้ใหญ่พี่น้องแต่ว่า ไม้น้อยก็ยังบ่มี ยังสิเข้าไปตัดมาตื่มกันอีกเนาะโดย เนาะนอตี้ก็สิขอโตจบคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะที่รับชมคลิปน้องอาตี้ในต้นจนจบเนาะที่สำคัญกับบ่ข้ามโฆษณาให้น้องอาตี้เนาะน้องอาตี้ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อเนาะ จากคลิปนี้น้องอาตี้ก็ขอโตไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี